เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องบรุโตะและนารุโตะ ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง9298 Channel พาร์ทของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำทำไมมิโคโตะถึงไม่รับนารุโตะไปเลี้ยงภายใต้ตระกูลของอุจิวะนะครับซึ่งก็มีคนเคยถามผมเข้ามานะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาให้เหตุผลกันนะครับในมุมของผมเองนะว่าทำไมมิโคโตะถึงไม่รับนารุโตะเข้าไปเลี้ยงทงั้งๆที่ก็รู้จักกับแม่นารุโตะอย่างคุชินะนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปสู่เนื้อหาคลิปของเรากันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังใจ <_ uch> ให้ผมนั้นทําคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้ากดกันแล้วก็ไปกันเลยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่ามิคโคโตะเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเพื่อนของคุชินะนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าในตอนที่ คุชินะเนี่ยจะไปคลอดนารูโตะนะครับคุชินะก็ได้แอบพักทายกับมิโคโตะอยู่ว่าลูกของมิโคโตะเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่ามิโคโตะก็ได้อธิบายไปนะครับว่าซาสึเกะเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายนะครับผมแล้วคุชินะก็ได้แย่เล่นกับซาสึเกะอยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุชินะเนี่ยก็ได้ถามมิโคโตะไปนะครับว่าคลอดลูกเนี่ยมันเจ็บหรือเปล่านะครับตัวของมิโคโตะเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมานะครับว่าคุชินะเนี่ยกลัวเป็นกับเขาด้วยเหรอซึ่ง คำคำนี้นะครับมันเป็นข้อยืนยันได้เลยว่ามิโคโตเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนนะครับอาจจะไม่ใช่เพื่อนสนิทแต่ก็น่าจะรู้จักกันในนามของเพื่อนนะครับแล้วก็มีฉากหนึ่งนะครับที่ทําให้เรารู้เลยนะครับว่ามิโคโตเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนสนิทของคุชินะนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่ก้าวหางเนี่ยถล่มโคโนฮะเสร็จแล้วนะครับมีการหยุดยั้งก้าวหางอะไรเรียบร้อยปุ๊บมิโคโตเนี่ยก็ได้จูงมืออิทาจิแล้วก็หอบซาสเกะเนี่ยไปดู นารูโตะที่โรงพยาบาลนะครับแล้วในจังหวัดที่ดูนั้นเนี่ยก็ได้พูดชื่อของคุชินะขึ้นมานะครับซึ่งนั่นก็เป็นข้อยืนยันได้นะครับว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยน่าจะมีความสนิทสนมกันอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็น่าจะรู้ด้วยว่านารูโตะเนี่ยเป็นลูกของคุชินะนะครับเพราะว่าในงานศพของมินาโตะแล้วก็คุชินะนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าเขาเอานารูโตะเนี่ย ไปวางไว้หน้างานศพเลยนะครับซึ่งถ้าใครไปร่วมงานเนี่ยก็ต้องได้เห็นตัวของรูโตะอยู่แล้วนะครับผมแต่ประเด็นสําคัญของเรานะครับมันไม่ได้อยู่ที่จุดจุดนี้นะครับมันอยู่ที่ว่ามีคนเนี่ยถามผมเข้ามาว่าพี่ทําไมมิโคโตะเนี่ยถึงไม่รับนรูโตะไปเลี้ยงนะครับผมทั้งทงที่รู้จักกับคุชินะน่าจะเป็นอย่างดีด้วยอันนี้คือคําถามที่เขาถามผมเข้ามาแล้วที่ผมได้อธิบายไปตะก,กี้เนี่ยก็เพื่อสําหรับคนที่ยังดูไม่ถึงแล้วก็ ยังไม่ได้ดูนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับซึ่งผมก็แบ่งความคิดเห็นของผมนะครับออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มจากส่วนแรกกันก่อนเลยส่วนแรกหรือว่าข้อแรกของความคิดเห็นของผมนั้นคืออาจจะอยากจะรับไปเลี้ยงนะครับแต่ก็รับไม่ได้เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตจาก เบื้องบนหรือว่าเบื้องสูงของโคโนฮะนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าตระกูลอุจิวะในตอนนั้นนะครับพวกเขาเนี่คิดก่อการปฏิวัติกันอยู่นะครับผมแล้วก็ถ้ามิโคโตะเนี่ยจะมารับนารุโตะไปเลี้ยงเนี่ยผมคิดว่ายังไงเบื้องสูงแล้วก็ท่านโฮคังเงรุ่นที่3เนี่ยคงไม่อนุญาตอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าน่าจะคิดถึงผลต่อนาคตน,นะครับว่าถ้ามิโคโตะเนี่ยรับนารุโตะไปเลี้ยงได้ปุ๊บแล้วถ้าปลูกฝังนารุโตะให้เกียรติหมู่บ้านแล้ว ก็ใช้นารฬโตะ เป็นเครื่องมือในการทำลายหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากกันในภายหลังนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเนตรวงแหวนของอุจิวะเนี่ยสามารถควบคุมสัตว์หางอย่างก้าวหางได้แบบสบายๆแล้วก็ในการถล่มของก้าวหางในครั้งนั้นเนี่ยพวกอุจิวะเองเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถูกเบื้องบนแล้วก็คนของคโนฮะส่วนใหญ่เนี่ยจับตามองนะครับว่าเป็นคนเอาก้าวหางมาถล่ม โคโนฮะหรือเปล่าแล้วถ้ายิ่งมิโคโตะจะรับนารุโตะไปเลี้ยงเนี่ยหมดสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารุ่นที่3เนี่ยเขาก็น่าจะมีการระมัดระวังเป็นอย่างดีว่าเดี๋ยวถ้ามันกลับมาเกิดใหม่อีกรอบนึงเนี่ยมันจะจาัดก,การกันลําบากซึ่งแน่นอนก็ตัดไฟตัต้นลมคือไม่ให้เอาไปเลี้ยงเลยดีกว่าอยู่ในการดูแลของโคโนฮะแล้วก็รุ่นที่3หรือว่าอาจจะให้หน่วยรับเนี่ย คอยติดตามนารูโตะอยู่ห่างๆก็ได้นะครับเหมือนตอนที่คาคาชิเนี่ยคอยติดตามคุชินะอยู่ห่างๆนะครับผมก็อาจจะเป็นทํานองนี้นะครับสําหรับ ความคิดเห็นแรกของผมนะครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูความคิดเห็นที่2กันเลยดีกว่าส่วนความคิดเห็นที่2นั่นก็คือที่มิโคโตไม่รับนารุโตะไปเลี้ยงภายใต้ตระกูลอุจิวะนะครับก็เพราะว่าพวกตระกูลอุจิวะเองเนี่ยเขาก็ไม่ชอบไห้คนแปลกหน้าหรือว่าคนที่ไม่ใช่อยู่ในตระกูลเขาเนี่ยไปป้วนเปี้ยนอยู่ในเขตของเขาอยู่แล้วนะครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตอนที่คาคาชิแล้วก็ ไลนะครับผมไปเดินป้วนเปี้ยนในเขตอุจิวะนะครับผมก็ถูกพวกอุจิวะเนี่ยจับตามองแล้วก็แอบ,บตามอยู่ตลอดเวลานะครับจนทําให้พวกไกและก็คากาชิเนี่ยรู้ตัวเลยนะครับว่าคนของอุจิวะเนี่ยไม่ค่อยอยากจะต้อนรับพวกเขาสักเท่าไหร่นะครับอันนี้แค่แบบ คนนอกที่แบบว่าอาจจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแต่เป็นคนนอกนะเดินเข้าไปในเขตยังโดนขนาดนี้นะครับแล้วก็จะมีเคสกรณีตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับนั่นก็คือตอนอิซึมินั่นเองนะครับเพื่อนของอิทาจิที่เป็นผู้หญิงนะครับผมเราจะรู้ได้เลยนะครับแต่มันจะมีเปิดเผยมาในนวันิยายอิทาจิชินเดนนะครับว่าอิซึมิเนี่ยเขาไม่ใช่อุจิวะสายเลือดแท้เหมือนอิทาจิหรือว่าซาสุเกะนะครับเขาเนี่ยเป็นสายเลือดผสมนั่นเองนะ แม่เป็นอุจิวะ พ่อเนี่ยเป็นคนของตระกูลอื่นนะครับผมเขาก็ไม่ได้ถูกต้อนรับดีสักเท่าไหร่นะครับนี่ขนาดแบบมีสายเลือดแบบครึ่งๆ่งนะยังไม่ได้ถูกต้อนรับดีนะครับแล้วอย่างนารูโตะนี่คือไม่มีสายเลือดของอุจิวะเลยนะครับแล้วถ้าไปอยู่อุจิวะเนี่ยจะถูกมองด้วยสายตาแบบไหนนะครับยิ่งกว่าตอนที่โดนคนในหมู่บ้านเนี่ยมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นปีศาจซะอีกนะครับอันนี้เนี่ยบวกทั้งมองว่าตัวเองเป็นปีศาจบวกทั้งว่าเป็นคนนอกข้ออีกด้วยนะครับแล้วถ้าจุด จูมิโคโตะเนี่ยรับนารูโตะมาเลี้ยงเลยโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครนะครับตัวของฟูกาคุเองเนี่ยก็อาจจะซวยไปด้วยได้นะครับเพราะว่าตัวของฟูกาคุเองเนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าของตระกูลอุจิวะในตอนนั้นนะครับซึ่งถ้าหัวหน้าทําอะไรให้ลูกน้องไม่พอใจเนี่ย ความน่าเชื่อถือหรือว่าความศรัทธาเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยพูดอะไรออกไปก็ไม่มีใครเชื่อเพราะว่าตัวเองเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นข้อสำคัญมากๆเลยที่มิโคโตะเนี่ยไม่อาจที่จะ รับนารูโตะเข้ามาเลี้ยงได้ภายใต้ตระกูลของอุจิวะนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่เหตุผลที่3นะครับเหตุผลที่3นะครับ <c oughs> ก็จะเป็นเหตุผลสุดท้ายของผมในคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ย มีความคิดเห็นหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าว่าเหตุผลที่3ของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสําหรับเหตุผลที่3นะครับผมก็ถ้ามิโคโตเนี่ยเขารับนารุโตะมาเลี้ยงนะครับผมแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันร,ระหว่างโคโนฮะแล้วก็อุจิวะนะครับก็จะเกิดสงครามภายในเนี่ย เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าทางฝั่งคโนฮะเองก็ไม่อยากที่จะให้พวกอุจิวะเนี่ยครอบครองนารูโตะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในร่างของนารูโตะเนี่ยก็มีก้าวหางสถิตยอยู่นั่นเองนะครับถ้าพวกอุจิวะใช้นารูโตะเป็นเครื่องมือได้เนี่ยมันจะยุ่งกันใหญ่เหมือนที่ผมได้อธิบายไปในเหตุผลที่1เมื่อข้างต้นเมื่อตะก,กี้นี้นะครับผมแต่ถ้าทางฝั่งอุจิวะเนี่ยหัวรั้นเลยรู้ว่านารูโตะเนี่ยมีก้าวหางอยู่แล้วด้วยแล้วตัวเองเนี่ยอยากจะปฏิวัติ โคโนฮา,าอยู่แล้วด้วยแล้วก็แบบชิงมาเลยชิงมาเลี้ยงเองเลยแน่นอนนะครับมันต้องเกิดการต่อสู้เพื่อชิงตัวนารูโตะเนี่ยกลับมาอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเนี่ยนารูโตะในตอนนั้นเนี่ยมันยังเด็กอยู่ยังไงมันก็ยังไม่สามารถที่จะ กลายเป็นก้าวห่างได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตาเนี่ยยังไม่ลืมเลยด้วยมั้งในตอนนั้นนะครับยังไงก็ต้องเลี้ยงนารูโตะเนี่ยสักพักใหญ่ๆเลยนะครับจนนารูโตะเนี่ยน่าจะรู้เรื่องมากกว่านี้นะครับถึงจะควบคุมกันได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะเกิดสงครามภายในเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่แค่สงครามภายในเท่านั้นนะครับเพราะว่าหมู่บ้านอื่นเนี่ยก็จ้องที่จะถล่มคโนฮะด้วยถ้า มีสงครามภายในอยู่แล้วเนี่ยหมู่บ้านอื่นก็แค่มาสมทบนี่ก็อาจจะโดนทั้งอุจิวะแล้วก็โคโนฮะเลยนะครับเพราะว่าหมู่บ้านอื่นเนี่ยมันไม่ได้เลือกอยู่แล้วว่าจะต้องทําลายแค่โคโนฮะเท่านั้นแล้วก็เก็บอุจิวะไว้ มันรู้อย่างเดียวว่าอุจิวะเนี่ยอยู่ในโคโนฮะก,ก็ต้องเล่นอุจิวะด้วยแล้วหมู่บ้านที่ผมคิดว่าน่าจะมาก่อนเป็นหมู่บ้านแรกหรือว่า2หมู่บ้านแรกเลยนั่นก็คืออีวะแล้วก็ซึนะนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอีวะเนี่ยปู่โอนโกิต,ตัวเจ้าเล่เลยนะครับตัวหักหลังเลยอาจจะร่วมมือกับซึนะก่อนแล้วค่อยหักหลังซึนะที่หลังก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็เคยมีมาแล้วนะครับในตอนที่อีวะร่วมมือกับคิรินะครับผมและอีวะเนี่ยก็หักหลังคิริที่หลังนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทำให้พวกคิริเนี่ยแค้นพวกอีวะมากมากเลยนะครับผมซึ่งมันก็มาจากแผนการของปู่โอนอกิอย่างแน่นอนแล้วก็ถ้าในครั้งนี้เนี่ยหักหลังอีกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถูกต้องไหมครับแล้วก็ที่ผมบอกว่า2หมู่บ้านนี้เนี่ยจะมาเป็น2หมู่บ้านแรกก็เพราะว่าจากแผนที่ ของในเรื่องนารูโตะแล้วเนี่ยสองหมู่บ้านนี้เนี่ยใกล้มากที่สุดแล้วนะครับสําหรับอิวะแล้วก็ซึนะนะครับน่าจะมาได้สะดวกกว่าคุโมะหรือว่าคิรินะครับแล้วก็อาจจะมีพวก หมู่บ้านเล็กๆอย่างอาเมงาคุเละนะครับหรือว่าจะเป็นโอโตงาคุเละที่เป็นหมู่บ้านของโอโรจิมารุนะครับหรือจะเป็นคุสะงาคุเละยูงาคุเละหรือว่าทาคิงาคุเละเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะมาร่วมยำตีนไก่ใส่คโนฮะได้นะครับเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้โคโนฮะเหมือนกันนะครับสาหรับพวกหมู่บ้านเล็กๆที่ผมได้พูดมาเมื่อตะกี้นี้นะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้เข้ามาลุมใส่คโนฮะเหมือนกันนะครับผมก็ต้องรอจังหวะว่า จังหวัดไหนดีนะครับไม่งั้นเนี่ยพวกมันจะเลเองนะครับเพราะว่า2หมู่บ้านใหญ่เขาก็มาเหมือนกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณนะคลิปนี้ด้วยนะครับสามารถ ติเตือนกันเข้ามาได้นะครับผ่านคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในพ์ทหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ